อ้อมรอบเขตนี้มีแต่ภูแต่ผาเลยทุกคน อาหารเช้าของเรา มีปิ้งซี้นแห้งกับอั่วเนาะ บันชวนนะยะ ปะปะและ
เออไปบ้านชวนตะไก
บันชวน
เออ
ปะปะและไหน
ไปหุบเข้า
ปะหุดข้าว
เออ
สิไปหุดข้าวเนาะทุกคนสุกแล้วเนาะข้าวยามนี้เนาะ
เออสุกแล้ว
ฝนตกก็บ่ได้พัก
อ้าวผักเดือนลิเออ
พักแล้วย้านข้าวหล่นเนาะ
เออหันล้นหมด
ข้าวสุกแล้วต้องได้ไปหูด หูดแล้วฝนตกไปนี่เอามาตากอีกเนาะ
เออ
เพิ่นว่าย้านข้าวห่วยเนาะย้านมันหล่นลงพื้นดินก็เลย
เออถ่ายรูป
ฝนตกก็จำเป็นได้ไปอันนั้นเนาะ ได้ไปหูด ไปนำกันจักคน
สามคนสี่คนเลยเออ
ไอ้น้องกันหมดเลยบ่
เออไอ้น้องหมด
ไปหูดช่วยกันเนาะ
แม่เท่า น้อง
เบิ่งได้ยังไปกิน
ผัวจะจิตไอ้เอาผัว้
โอ มีข้าวอันนี้อาหารบ่นี่
เอ้าอาหารนี่อาหารยอดมันตัน
อันลวกผัก นี่มีลวกผักยอดมันต้นกับข้าวเนาะกระเป๋าใส่ข้าวเนาะ
บ่มีอาหาร เออ ลวกแต่มะเพ็ด
จับแจ่วหมักเพชรอันนั้นได้ยังกิน
เจ้ามะเพ็ดจนแทบไปเลยได้น้องเอ้ย
แซ่บเนาะกินอยู่ให้หลายคนเนาะ
เออหลาย
<laughs> อันนี้ได้ยังนี่
นายยังรวยอะไร
โอ
ห้น่อย
โอ้เอียงอันนี้ กุ้ง
กุ้ง
<laughs> แกงจะแกงอีหยังเพิ่นว่า
เออ
เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้จ้า
ไปกินอยู่ไห้บ่ไปกินข้าวเช้าอยู่พุ่นบ่
ไอ้แย่คัน
เออ
กิน
บวก
บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เฮือน
โอ้กินแหละกินข้าวเช้าไปได้ข้าวเช้า
ไปกินข้าวเช้าปะติ
เออ
ได้ยังเด้อาจวยเด้ บ่ได้ยังมาแต่ไสนี่
มาได้ให้
โอ้ไปแต่ดึกเนาะ ไปแต่จักโมง
อันนี้ โมง7 โมงแล้ว
ไปหั่นใดไปหูดข้าวบ่
บ่แบบเอาเข้านี่แล้วแล้ว
เอาข้าวยังอันนี้
เข้ากันฮีดของ
ไปเอาข้าวฮีดบ่อันนี้นะ
เจ้า
ข้าวสุกแล้วต้องได้ไปเอาข้าวมาเฮ็ดฮีด
เออแล้วกันหูดเดี๋ยวเอาเข้าฮีดอีก
หูดข้าวนั้นแล้วแล้วต้องเอาข้าวมาเฮ็ดฮีดอีก
เจ้า
แถวนี้แบบนี้เนาะ
เออ
ขอบใจขอบใจไปเอาข้าวฮีดเนาะเพิ่นว่าเนาะไปแต่เช้าๆได้เพิ่นว่ามากินข้าวเช้านำกัน อาหารเฮามีปลากระป๋อง แจ่วปิ้งซี้นกับปิ้งอั่ว กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาล้างหน้าเนาะ เตรียมออกเดินทางต่อ ลุยต่อ จักมื้อนี้บ่ตุกสิพาไปทางใดแหละเฮา ธรรมชาติน้ำนี่ไหลมาแต่ภูพู้นใดทุกคน มาแต่ภูพู้น เขาเจ้าต่อท่อลงมาเป็นน้ำรินแบบนี้ ธรรมชาติสุดเลยนี่ คักบ่บ่ตุก <laughs> ใช้ชีวิตในป่า 1 คืน 2 มื้อ <laughs> ใครดอกอยู่ป่าก็ยังมีน้ำใช้
วันนี้พาสาวน้อยมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบอยู่ในป่า 2 มื้อ 1 คืน มาอยู่ที่หมู่บ้านลึกลับท่านผู้ชม หลังจากที่เฮาช่วยหน้าแปรงฟันตอนเช้าเฮาบ่ได้อาบน้ำเนาะ มื้อนี้เฮาแปรงฟันแต่เช้าๆ และเฮาจะได้เดินทางพุ้นละ ออกไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวลาวในชนบทที่กำลังหูดข้าว ตักเด้อ ตักเด้อบ่ ไปหยัง ซอสลอ ไปหูดข้าวเนาะ ไปหูดรวมบ่ ข้าวรวมบ่ ไปหูดเอาแฮงบ่ อยู่นี่ ข้อยสิออกไปหาเจ้านี่แหละจักหน่อยนี่ <laughs> ไปเบิ่งเจ้าหูดข้าวนี่ อันน้ำนี่เอาไปกินเนาะ อยู่พุ้นบ่มีน้ำเนาะ เอาเด้อ อยู่นี่ไปกิน ไปง้วย <laughs> น้ำธรรมชาติ น้ำมาแต่ภูท่านผู้ชม สบาย หมายความว่าน้ำอันนี้บ่จำเป็นต้องต้มเพิ่นว่า เพราะว่าเคยกินแล้วเด้ <laughs> โอ้ เตะสังกะพานี่ไปเลย โอ้ ไปทางนี้เนาะ นี่ท่านผู้ชม ตอนเช้าๆ เด้นี่เนาะ เขาเจ้าจะออกไปเวียกหมดเนาะ ในช่วงฤดูฝนนี่คือฤดูกาลหูดข้าว ชาวบ้านเพิ่นก็จะพากันไปหูดข้าวหูดน้ำแล้วนี่เนาะ นี่สาวน้อยเพิ่นกำลังล้างหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ กำลังแล้ว ก็สิได้ออกเดินทางไปตามติดวิถีชีวิต เบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าในชนบทว่าในฤดูกาลนี้เขาเจ้าพากันเฮ็ดเวียกหยังเนาะ เฮ็ดจั่งใดไปติดตามรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กันเนาะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้า ชาวบ้านเพิ่นเริ่มปล่อยงัวปล่อยควาย เพื่อจะออกไปเลี้ยงพู้นแหละ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เมื่อเวลาเพิ่นหูดข้าวแล้ว หรือว่าหูดข้าวสุกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็จะปล่อยงัวปล่อยควายออกไปอยู่ไปกินอยู่พุ้น งัวควายเพิ่นหลายหลาย สัตว์เลี้ยงเพิ่นนี่
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາກິນข้าวแล้วเนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งเขาเจ้าหูดข้าวทุกคน ตอนก่อนสิไปฮอดไร่ของชาวบ้านเนาะ เฮาต้องได้ข้ามน้ำห้วย น้ำห้วยก่อน ต้องได้ข้ามห้วยนี่ ไปบ่ตุก เย็นเย็นน้ำห้วย ทาง ไปเบิ่งเขาเจ้าหูดข้าวเพื่อสิได้กินข้าวป้าเนาะ แบกข้าวลงนี้ ขึ้นนี้ ยามฝนก็ลำบาก ฝนตกเมื่อคืนนี้ ทางมื่น โอ้ ธรรมชาติ ไป
ย่างไปก่อน ตามทางนี่แหละ
มีแต่ภูแต่ผา สมชื่อว่าผาบัง ภูผางามงาม สาวน้อยกับบ่าวตุกย่างมาประมาณ 20-30 นาทีจังฮอดไร่เขาเจ้าทุกคนเด้ ได้เห็นแล้วก็ป๊าดโธ่ สะออนสะออนเนาะ แต่เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็บ่ง่ายทุกคน ทางกับความมันยากนำฝนนี่เนาะ คันยามร้อนยามแดดนี่ทางก็สิบ่เปื้อนปานใด อันนี้ป้อทางโคตรเลย โคตรเปื้อนเลยทางนะ เพื่อสิมาฮอดใช้เวลา 20-30 นาที สาวน้อยย่างกับบ่าวตุกมาฮอดไร่เขาเจ้านี่ ข้าวเขาเจ้ากำลังสุกเลยนี่เนาะ โอ้ ไป เดี๋ยวสิพาย่างไปหาก่อนเขาเจ้าหูดข้าว โอ้ งามเด้ เป็นแถวหูดข้าวได้ค่ะ ไป เดี๋ยวสิไปหูดข้าวนำเขาเจ้า สิพาไปเบิ่งผู้สาว ผู้สาวหูดข้าว
เอาพ่อไปใช้พ่อบ่ได้มาหูดช่วยบ่
<laughs> เห็นแต่หัวปลิปโล เบิ่ง <laughs> ຕ້ອງໄດ້ບຸປ່ານີ້ໄປ. <laughs> ເຂົ້ານະ จักน้อยเรามา
คู่กับเก่าตั้งเจ้าสิตั้งโดน
<laughs> คักเนาะ มีความสุขเนาะ มีคนฮ้องเพลงให้ฟังอีกเนาะ เออ ม่วนม่วนม่วน ม่วนเด้ เอ้ย <laughs> ม่วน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 
อยู่ดนๆ ได้บัดนี้นะ
<laughs> ม่วนเนาะ
มีคนตลกอยู่นี่
อันนี้นี่เป็นไฮ่รวมบ่ ว่าเป็นไฮ่รวมบ่อันนี้ หรือว่าแนวใด
เอา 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 ฮ้องเพลง
ฮ้องเพลงเลย
ซอยกันบ่ โอ้ ทางพี้ผู้ชายก็หูดเด้ทุกคนนี่ นี่ ผู้ชายก็หูดข้าวคือกัน
เอา
แล้วไปถอกใส่กระเป๋าบ่ เออ
เอามา เพลงอะ เพลงหยังก็ม่วนๆ
อยู่ไสกระเป๋า ป้า ผู้ ไปทางผู้ใด บ่อนผู้ บ่อนคนหมวกสีขาวผู้ใดไปถอกข้าวนะ เต็มกะยังเลย เอาไปถอกอยู่พุ้นเนาะทุกคน นี่ เด้ มาซอยกันคักอีหลี
เพลงบรู
โอ้
โอ้ย เพลงบรูอะ
โอ้ คักเนาะ
เมื่อจะโอ้ย เวียเท้า
กักลึ กักลึ
รักลึ ออกให้เฮามา
กัก
อดีต
กักลึ
นายตัวอันเนอ
กักลึ <laughs> ทางนั้นฮ้องเพลงทางนั้น เออ
ยอดรุ่นชอบนี่ลายพี่ละหามเรื่องคนจัง
ฮ้องเพลงให้ฟังก็ม่วนเนาะ ใครแน่มื้อนี้มันบ่แดดปานใดเนาะ
แลบหมดละเขาอ่ะ ตำในเจ้าปะไม่ได้แลบไป หมดบ้านนี่แลบหมดลูกเอ้ย
เออ
อันนี้อะธรรมดา ให้ตำนี่อะ
เออ เออ เออ
เพลงนั้นอันนั้นเพลงเดียวอัน
<laughs> เขาเอามาซอยกันได้นี่ทุกคน
ไปอ่ะออกต่างประเทศ
ลักษณะว่ามาเอาแฮงกันเนาะ
อ๋อ
มาเอาแฮงกัน ไอ้น้องมาซอยแฮงเนาะ
เออ
แล้วนี่แหละไป เราไปซอยชุมเจ้าอีก
เออแล้วนี่จะไปช่วยขันยางมาหมดบ้านหมดเจออยู่เฮือน
เออ หน้ากะเฮ็ดบ่แถวนี้
โอ้คันตายจะเฮ็ดอันเนอบ่ได้นะเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่ภายนี่
เฮ็ดให้
อืม
มันต้นกระปลูกบ่
มันต้นก็บ่มีผู้ให้ปลูกก็จะขึ้นไปมี
เอ อบ่ได้ปลูกเนาะแถวนี้เนาะ
มนต์พักให้ปลูกก็ปลูก บ่เถอะ
แถวนี้บ่ได้ปลูกมันต้นเนาะ
บ่
แถวพุ่นปลูกมันต้นได้แถวพุ่น
อ๋อแถวคนจะปลูกหมดอ่ะบ้านเขาอ่ะ
แถวนี้ผัดบ่เนาะ
อืม
บุยบุย
<laughs>
<laughs> จังน้อยค่อย <laughs> ผู้ชายประทุดทางนี้ ผู้หญิงประทุดทางนี้เลยทุกคน
แสดงว่าฮู้แต่เช้าได้นี่เนาะ
นี่ก็สิเต็มแล้วนี่แต่เช้านี้ไปทอกจากเทื่อแล้วนี่
อ่าเทื่อนี่ยังพันเต็ม
บ่อ้าย ไปทอกจากเทื่อเลย
ตัวนี้
ยังบ่เต็มบ่นี่
อืม
หากะสิไปทอกเนาะ
อืม
หากะสิเต็มมาแต่เช้านี่ หากะสิไปทอกเทื่อหนึงได้นี่ได้ เออ ไวได้ผู้ชายก็เกี่ยวหูด
ว่าเนาะเขา
เออเต็มเลยได้นี่ไปทอกแล้วนี่เต็มเลยก็
แล้วนี่จะเอ็ดบนอื่นน่ะ